วันนี้พามาพบกับ สีผึ้งสาริกาเรียกทรัพย์มหาเสน่ห์ ของพระครูมงคลโพธานุวัตร หรือหลวงปู่นันสุจิวโรครับ ปัจจุบันท่านอายุ 89 ปีพรรษา 30 วัดโพสง่า ตำบลท่าโพสีอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่นันนั้นท่านก็เป็นพระที่มีชื่อเสียงของอำเภอเดชอุดมนะครับเป็นพระผู้เฒ่าที่มีผู้ที่ศรัทธาเดินทางเข้าไปกราบขอพรและร่วมทำบุญสังฆทานกับหลวงปู่เป็นจำนวนมาก และปัจจุบันท่านก็กำลังมีการจัดสร้างวัตถุมงคลมากมายไม่ว่าจะเป็นพระผงพระขุนแผนหรือ เหมือนดังเช่นสาริการุ่นนี้สีผึ้งสาริการุ่นนี้นะและจะมีเหรียญตามมานะครับ เบื้องต้นนะครับวันนี้ผมได้ สีผึ้งสาริกาเรียกทรัพย์นะครับมหาเศรษฐี ที่หลวงปู่นั้นท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับเป็นสีผึ้งเทียนนะครับหอมมากครับนะครับหอม ด้านในนี้จะบรรจุ ว่านต่างๆเช่นว่านดอกทองว่านมหาเสน่ห์และจะฝังเขาเรียกว่าเป็น กาฝาก กาฝากรักกาฝากมะยมกาฝากขนุนทุกอย่างนะครับที่ฝากนะที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นมวลสารมงคล ในการที่จะสร้าง สีผึ้งนะครับ กาฝากรักก็ดีครับให้รักให้หลงฝากให้รักฝากให้นิยมชมชอบคือกาฝากมะยมนะครับกาฝากที่เกิดขึ้นกับต้นขนุนนี้ก็หายากนะครับก็หนุนนำนะครับเกื้อหนุนชีวิตให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับก็จะเห็นได้ในบางตลับก็จะมีเป็นเส้นๆเลยนะครับที่ สีผึ้งเนี่ยนะท่านก็เขาเรียกอะไรนะ หุงมาอย่างดีแล้วไม่ชัดนะครับแล้วก็จะใส่เนี่ยเป็นว่านเป็น เราจะเห็นว่านก็เหมือนไม้แหละเนาะเนี่ยฮะยังเห็นอยู่นะครับอันนี้ก็ไม่มั่นใจว่าเป็นกาฝากรักหรือกาฝากมะยมแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยผสมอยู่ในสีผึ้งหม้อใหญ่ที่ เขาเรียกอะไรหุงนะครับนะเราก็ตักมาใส่ตลับนะครับของหลวงปู่นะครับนี่ฮะของหลวงปู่นันฮะอายุ 89 ปีนะครับ เป็นสีผึ้งเทียนครับ เต็มตลับเลยนะครับนี่ฮะเต็มตลับเลยนะครับ ก็เหมาะครับก็เหมาะสำหรับผู้ที่ ทำอาชีพค้าขายทำอาชีพ ต้องการให้ตัวเองมีเมตตามหาเสน่ห์นะครับก็ผมว่าทุกสาขาอาชีพนะทุกสาขาอาชีพเนี่ยผมว่าเหมาะนะครับที่จะพกสีผึ้งหรือใช้สีผึ้งหรือบูชาสีผึ้งตามความเชื่อนะครับถ้าชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ย สีผึ้งเนี่ยเป็นความเชื่อโอ้หอมติดมือเลยนะครับ โบราณนะครับ มาตั้งแต่สมัยนู้นนะครับ ในเสภาขุนช้างขุนแผนก็มีครับตลับสีผึ้งนะฮะสีใส่ปากทาใส่คิ้ว ทาใต้สะดือนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นมงคลเป็นจุดที่ ตามตลับตำราโบราณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นท่าน ได้แนะเคล็ดไว้นะครับ ในการทาคิ้วนะครับ ทาคิ้ว ทาปากสีใส่ปาก เวลาจะไปติดต่อการงานหรือเวลาจะออกจากบ้าน ไปค้าไปขายเหมาะมากนะครับ คนที่ทำอาชีพค้าขายเนี่ยยิ่งเหมาะเลยนะครับ เพราะว่าการเจรจากับคนเนี่ย มันต้องพึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตามความเชื่อเนาะตามความเชื่อต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถามว่าทำงานออฟฟิศเป็นข้าราชการเนี่ยดีไหมก็ดีนะครับ บางทีเจ้านายดุด่าบ่อยๆ <laughs> บางทีเจ้านายดุด่าบ่อยๆเนี่ย พกสีผึ้งไว้อาจจะมีเมตตาเพิ่มขึ้นก็ได้นะ ปีงบนี้อาจจะได้ 3% 6% สูงสุดเนี่ยก็ได้นะ <laughs> 2% หน่อยโพดนะครับ อาจจะได้ 6% ก็ได้นะครับ <laughs> ต้องลองไปพกพาอาราธนาติดตัวดู หรือไม่สีหรอกโอ้ยกลัวแพ้ใช้เครื่องสำอางราคาแพงแล้วนะครับ ไม่อยากจะสีก็ได้ ก็ก่อนออกจากบ้านยกสีผึ้งขึ้นมาท่องนะโม3จบระลึกถึงบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขออาราธนาบารมีของหลวงปู่นันและสีผึ้งสาริกาเรียกทรัพย์มหาเสน่ห์นี้ ปกป้องคุ้มครองด้วยนะครับ ให้ปกป้องคุ้มครอง ให้เกิดเสน่ห์เมตตาให้หลงไหลแก่ผู้ที่ได้พบเห็นอาราธนาไปเลยครับ ตามนี้นะครับ ตามนี้เลย เพราะหลวงปู่ท่านปลุกเสกไว้แล้วนะครับ อธิษฐานได้เลยนะครับนี่ฮะ ดูครับโอ้ยหอมนะครับ โอ้โหนะครับ เนี่ยตามที่ผมบอกเลยนะครับว่า ผมเชื่อว่ามีพุทธคุณนะครับเป็นความเชื่อนะฮะสืบทอดกันมาเนาะของที่มาแต่ดั้งแต่เดิมแต่โบราณเนี่ยแสดงว่าคนโบราณเขาใช้ คนโบราณใช้และใช้ได้ผล คนโบราณใช้และใช้ได้ผลเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็สืบทอดกันมา สิ่งไหนที่เขาใช้แล้วไม่ได้ผลเขาต้องยกเลิกตั้งแต่สมัยโบราณใช่ไหมครับเนี่ยก็จะมีหลายๆอย่างที่สูญหายไปเพราะว่าไม่มีใครสืบทอดเพราะไม่ได้ผล แต่สิ่งที่เป็นมงคล สิ่งที่ใช้แล้วดีก็สืบทอดกันมา ดังเช่นวัตถุมงคลนะครับ แล้วก็เครื่องรางของขลังนั้นเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นกำลังใจให้ผู้ดำเนินชีวิตนะครับ ให้มีกำลังใจในทุกก้าวย่าง ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะก่อนทำคลิปนี่ผมก็ทาสีผึ้ง <laughs> เหมือนกันนะครับ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ให้พูดคล่องให้พูดออกอากาศแล้วเนี่ยให้คนเข้ามาดูนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อของผมนะครับ <laughs> เอาละครับพี่ๆวันนี้ถ้าชอบทักกันเข้ามานะครับ บารมีหลวงปู่นันคุ้มครองนะครับ 0647744808 เป็นเบอร์โทรของผมแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ หรือโทรสอบถามได้นะครับ โอเคครับ เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยม่อนคลาสสิก สวัสดีครับ